เรามาเปิดโกดังอีกโกดังหนึ่งครับ ที่บ้านกอกครับ เรามาตามหาสปรินเตอร์ครับ และไฟหน้า
ไปดูดิ ดูดิมันจะมีไหม
มาดูครับ แถวนี้มันจะมีไหมครับ
โอ้
โอ้สุดยอดนะโกดังเนี่ย แต่ส่วนมากมันจะมีรถ พวกรถใหม่ๆนะครับ เนี่ยออโต้นะครับ มาดูตามหาของครับสปรินเตอร์ อันนี้ก็อะไรนี่ ส่วนมากมันจะเกียร์ออโต้ครับ เวฟก็มี
แต่มีคนถามหานะอยู่นะเว็บบังลม
เวฟ125บังลมนะครับ RC BR เวฟ พวกนี้มีแต่รถอะไรครับ เราจะได้ไหม พี่ โอ้ RC สปรินเตอร์ไม่มีเหรอพี่เราต้องหาเลย
ของหลายๆทั้งนั้น
หญ้ามันขึ้นหมดแล้วครับ <laughs>
หญ้าขึ้นหมดละ โอ้ลุยคักแท้สั่งนะ
สุดยอดมากเลย ต้องหาของให้มันเจอครับช่วงนี้
เอามันคักๆเอามันคักๆ
ปั้นปั้นครับ
สายปั่นเหรอ
นี่พี่
เนี่ย
แม่นครับ
ยันมันอ่ะเบียววะ
นี่
อันนี้ เฮ้ยเนี่ยไงสปรินเตอร์ตัวนี้
สปรินเตอร์นะครับ
เมืองหนาไฟดูมันอยู่ป่ะเนี่ย เฮ้ยพ่อเสียมาสปรินเตอร์ นี่เสียขั้นหนึ่ง
โชคก็สวยพี่
ฮะ
โชคก็สวย
นั่นวะเป็นสนิมวะ
ไม่ครับ
นั่นสปรินเตอร์ยืนป่ะนี่
ผมว่าใช่นี่ แต่ไฟมันแตก
โชคพวกขึ้นสนิมมันวะน่ะ
เนี่ยครับ ขานี่งามๆเลยครับพี่
เสีย ได้เรื่องสองวะนี่ เพิ่นสิมาให้เฮาวะ
โชคนะครับ
อุ้ยได้อยู่ที่นี่
รูปสีออก
เออวะ
โชคสวยพี่
ให้เอาดิ เอาดิ
เอาคันนี้เอาโชคนี่วะหรือไปหาอีก
ไปหาอีกไปหาอีกก่อนเดี๋ยวยังมาเอา
เดี๋ยวยังไปบอกทางมั้ง
เออ
เจอแล้วครับ
เจอแล้วเจอแล้ว
เจอเป้าหมายแล้ว
เจอเป้าหมายเราแล้ว
เดี๋ยวไปหาอีกเผื่อมีอีกครับ
ได้โชคเก่าวะ
มาหาไฟหน้าครับแต่ได้โชค
เออโชคไก่คือกันของพี่มันสิ้นแตกไง
ได้แล้วครับหนึ่งเตี้ยม
ได้หนึ่งอย่างแล้วสปรินเตอร์เขา โอ้ยถือว่าโชคดีนะครับมาโกดังนี้
ถอดบ่ครับโชคสปรินเตอร์
โชคสปรินเตอร์
ครับ
ครับ
ถอดอยู่ครับถอดอยู่
ครับเดี๋ยวผมไปหาอีกเบื้องวันครับ
โอเคครับ เดี๋ยว เบื้องแนวเองนะครับ ได้แล้วนะครับ
มีเยอะครับส่วนมากมีแต่อะไรครับ
มีขั้นเดียวมั้ง
มาหาอะไร
รถโกดังนี่สิบ่มีขั้นเดียวนี่บ่สปรินเตอร์
น่า
อันนี้ยังนะ470บ่
470ครับ พวกนี้มันจะลดอะไรครับ เขาไปประมูลมาครับ
นะ
ใช่ครับ เราต้องไปหาดูเรื่อยๆครับหญ้ามันก็เยอะครับ
ต้องขึ้นไปซ่องเบิ่งถ้าน่าอยากเห็นหยัง
เดี๋ยวผมขึ้นไปดูครับ วันนี้ลงทุนหน่อยครับ
อยากได้ของดีต้องลงทุน
ครับของหายากครับ ไฟหน้า
คุณอันนั้นเบียดป่าวะนะ เห็นไหม เบียดกัน
หญ้าก็เยอะครับมองไม่ค่อยเห็น
ไปเอามันสุดผู้ของงังอยู่ข้างหลัง
ครับเดี๋ยว เฮ้ย ส่วนมากมันจะออโต้นะพี่
โอ้คุณเอารถยังมาคุณ เอารถมายกขวางนะครับคุณ เอารถมายกรถ สงสัยมีคนสั่งอะไร
นี่ไงพี่
เนี่ย เอ้ยอันนี้สปรินเตอร์ร้อยตัวนี้
โอ้ไฟแตกเหมือนกัน
ใส่แจก โชคหลังนี่ใส่ได้ป่ะเนี่ย
ไม่น่าจะได้แล้วพี่
หาหมองคล้องให้ดีนะอย่าให้มันแตกนะ
โอ้คุณเดี๋ยวขั้นนี้ไป
มันจะแตกมันจะแตก ที่สอดมองมาใต้
เดี๋ยวไปถอดอะไรได้ช็อตเด็ดพอดีเอา
ยกรถครับ
ช็อตเด็ดพอดี
นะ เหลืองครับ ของกันนะ ตรงนี้น้ำมันจะแตก มันมีกรอบข้างหลังด้วย บอก
เป็นยกไปเป็นขั้นเลยบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้รถเก่าคลาสสิกเนาะ
ช็อตเด็ดพอดี
สิ่งนี้เลยคือพวกนี้มันงามขึ้นอย่างเลย
ครับ ของหายากครับ
เปิด
โบราณ
โอ้อาซี่เห็นมาครับเนี่ย
เอฟเอียงอ่ะเพิ่นว่ามาหั่นเนาะ
ว่านี่ยัง
ใช่ที่เราเป็นโมเมน
ซูซูกิยังครับเนี่ยสร้าง
ที่อย่างพวกนี้มันก็โมแต่กัน
เอฟบีเอียงเพิ่นว่ามาหั่นเนาะ
โอ้ยกไปแบบนี้เลย
หมดแล้วครับ ช่วงนี้ มีแต่ของ ในโกดังมีอีกไหมครับ
ไปดูข้างในไหม
ข้างในครับ
มีอีกเยอะนะของ
ครับ
ฝั่งโน้นก็มี ไป
อยู่ข้างในโกดังครับ
ไปเอา นำรถเพื่อนนี่เราไปเนาะ
ตามรถ
ผู้ใดอยากได้อะไรรุ่นใดก็ขับมาเบิ่งเอา เขาทายเห็นนี่ตัวใดถือใจก็มาเบิ่งเอาโหลดเนาะ
ครับ อยู่ ว่าหู มันเป็นโกดังครับมันไม่ชื่อโกดังนะครับ
เพิ่นว่าอย่างพินมณีทรัพย์บ่
นี่จะเบอร์โทร
นี่ไงนี่ไงชื่อร้าน
โอ้นี่อยู่หลังเสื้อเขานี่
นี่อยู่หลังเสื้อป่ะนี่ป้าแอด นี่ โอ้
ปินมณี
นี่ไงชื่อคือพอผมเลยเด่น <laughs> นี่ครับ ยกแล้วนะยกแล้ว ไปเฮียจงไปทั้งหุ่นต่อ
นะครับมาส่วนนี้
โอเคครับ เฮ้ยเดี๋ยวเป็นเนี่ยเดี๋ยวเอาช็อตเด็ดก่อนเฮียจง นี่เพิ่นเดี๋ยวรถมาถอยมาใส่ ร้านเด็ดแล้วครับเพิ่นไม่เมายกขั้นไป
ซื้อไปเป็นลำเลยครับ
มาแล้วโอ้ รถขั้นพวกนี่ตัวเนี่ย เพราะที่พ่อกันแต่เศร้าตัวนี้เนาะ
เนี่ยครับ
เอารถขึ้นรถเพิ่นว่า
ของมันหลาย
โอ้
เอารถขึ้นรถพี่น้องเอารถขึ้นรถ
มันหลุดนี่ยังเหรอครับนี่
ว่าครับ
FR
เอารถตั้งได้บ่
โอ้ ยกไปเป็นขั้นเลย
แกเอาอะไร
แสดงว่ามีอีกขั้นหนึ่งครับ
ครับ ไอ้ยักษ์แทงผม
โอ้อันนี้ไปถอดเป็นอะไร
จับกินหมุนไปรอด
เมื่อเช้าเนี่ยผมสวนกันอยู่นี่รถคันนี้โอ้รถคือคันใหญ่เนี่ยผม มาจากทางที่ว่าแล่นมา
แมนครับ
นั่นล่ะ
มาจากยาซุ่ม
เมื่อเช้าเนี่ย
เนี่ย
สวนกันนั่งหนาว่าดิโอ้ กวาดกัน
มาได้ใส่ครับเนี่ยครับ
จะยากซุ่มหน่อย
โอ้ยังชุมหน่อย
เอายางว่าพี่
บ่ค่อยเห็นคนแต่งเนาะครับรถรุ่นนี้
เอานอนลงไปเลยครับ มาเดี๋ยวต้องจับกินมัน เอานอนลงไปเลยมั้ง เอามานอน
ได้ช็อตนี่กันโอเคเลย
จับกินเลย บ่ได้แล้วมันค้ามึงใส่ตัวเดียวใส่สองตัว มันต้องรถมันต้องแลนรถน้ำผิดอะของมัน น้องหมุนกันนะเส มันหมุนบ่ได้ เออ ลองดู
ธรรมดาเลยตัวเดียวขึ้นเอาลงได้เนาะ
เอ๊ะมาเลย
ไป
ยังจัดไหมยังจัดไหมเอาบดออกก่อนเดี๋ยวยังจัดไหม
เย่ ไปเงี้ยจงเอาไปเบิ่งใน
มาเบิ่งข้างในครับ
ไปเบิ่งอะไรที่แยกแล้ว
มาเบิ่งอะไรที่แยกแล้วครับข้างนอกเป็นรถอะไร ข้างในเป็นของแยกแล้วครับ เครื่องครับ
นี่เครื่อง
เดี๋ยวถ่ายคลิปผมใส่เบอร์โทร ร้านไว้ให้ครับจังโทรมาถามเพื่อนเอง
อยากได้อีหยัง
อยากได้อีหยังครับ
น่าจะส่งตัวไทย ปวดเฮ็ดเพิ่นกำลังแพ็คนี่ก็แพ็คด้วยเนี่ย
ส่งทั่วประเทศมั้งครับ ส่งทุกอย่าง ส่งทั่วประเทศเลยว่ามันว่าครับเนี่ย
ฝากไปหรือเป็นหยังเขายางผ่านเพิ่นพอดีเนี่ยเบอร์โทรไหม
เบอร์โทรยังครับ
ฮะ
ขอเบอร์โทรหน่อยครับ
เอาไม่เพิ่นแน่น่ะเอาไม่อันนี้เอาน้ำผมก็ได้เอา
086 ค่ะ เห็นว่าไม่ถอนอาย
เอาเท่านั้น พอครับว่างไว้ห่างก็ได้ว่างไว้เพื่อน
ครับ
ใกล้ๆ
ค่ะ
เอาครับฝากเบอร์โทรนะครับ
086ค่ะ2500935ค่ะ
ชื่อร้าน
ร้านพิณมณีทรัพย์ค่ะสาขา3ค่ะ
ครับ ครับส่งทั่วประเทศหรือจะ
ใช่ค่ะส่งทั่วประเทศส่งทุกวันค่ะ
ครับหรือว่าอยากเข้ามาเบิ่งเองก็ได้เนาะ
ได้ค่ะ
โอเคครับเอาขออนุญาตไปรอเบิ่งข้างหลังต่อนะครับ
ขอบคุณค่ะ จ้าขอบคุณค่ะ
โอ้แม่ค้าก็เว้าหวานครับ
นี่ว่าค่ากระเพาะร้าน
ไป
นี่น่ะเป็นขั้นกับทรงบ่ครับหรือเป็นก้าไหลอย่างเดียวครับ
ไป อันเป็นขั้นส่งมาครับ
เป็นคันก็ส่งค่ะ
ยกขั้นกับส่ง
ค่ะยกคันก็ส่งค่ะ
แต่ว่าค่าส่งลูกค้าออกเองเนาะ
จ้าค่าส่งลูกค้าออกเองค่ะ
โอเคครับไป
ครับ มาลุยกันต่อ อยากได้ยังทัก สายตรงครับหาแม่ค้า
สายตรง
สุดสวยอันนี้ยัง
ตั้งว่าท่านก็กดหยุดก่อนอันนี้ยังนี่
เว็บ125ครับ
เอามีคนถามหาแม็กมันแม็กมันน้ำมันบ่หรือเขาแต่งแล้ว
แม็ก บ่แน่ใจเลยครับ
แม็กไหม
โค้งนี่ก็ไม่แต่ว่า
แม่นเขาเฮ็ดเสียวบ่
หน่อย
แม่นเขาเฮ็ด
สีว่าครับ หลายครับมันนี่ช่วงเป็นขั้นไหนอยู่ครับนี่ จะ ต่อออก
โอ้ โอ้เวียบหลายอยู่เด้เนาะพุ่นน่ะ
ครับ
เห็นไหม เวียบร้อยหลายอยู่
เรียบร้อย
อันนี้ยังนี่ สแมัช โอ้เครื่องเวียบหลายนี่กับเวียบตัวนี้
เรียบร้อย
อันนี้สปีด
ฟังงันฟังงันมันจะออโต้ครับ
นี่เที่ยหน้านี่เที่ยหน้า นะ
นี่น่า เป็นอะไรวะครับ
เห็นปะ
อันนี้อะไร ห่วยรถไฟฟ้าก็มีตัวนี้ รถไฟฟ้าครับ
เออ ส่วนมากก็เอาไปอะไรอันนี้ยังขั้นขาวๆป่ะ
บ่ค่อยเห็นเลย อะไรนี่เราเป็นอะไรครับตอนนี้ เป็นไปประมูลรถ
โอ้ เสียด
มาครับ
เออ
พาเบิ่งบรรยากาศครับ ผมบ่ค่อยฮู้
ปาดคนนะ
เก็บไว้หลายโพด
เฮ้ยหลังก็จะปรินเตอร์เท่านั้น
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพามาเบิ่งอีกรอบครับ
เออ โอเค
โอเค
ต้องมีแห้งก่อนห่อนครับ
ฮ้อนแห้งครับ